สวัสดีครับผมครูเอกนะครับจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ 7 นาฬิกานะครับผม วันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางชั้นเรียนนะครับเป็นเลขกลุ่มที่แทรกนะแล้วก็ ผมไปเช็คแล้วก็มีคนขอซ้ำนะ ก็ จริงๆก็จะได้ประมาณอีก 3-4 เดือนนะ แต่พอดีว่าเลขกลุ่มนี้มีลูกศิษย์ขอมาเมื่อวานนะครับก็เลยจัดให้เลยวันนี้ก็คือ 9662 นะครับ 9662 คุยตั้งชื่อว่าแปลกใหม่เข้าถึงนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับแน่นอนว่าเลขกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะมี69 96มีคู่66แล้วก็2662นะครับ ก็ทั้ง3คู่นี้ครูเอกทำไว้เรียบร้อยแล้วกลับไปดูย้อนหลังเพื่อดูพื้นฐานได้นะหรือใครอยากจะดูแบบแตกย่อยไปเป็น966 669แล้วก็266 662เนี่ยก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับผม มาถึงแปลกใหม่เข้าถึงของเราพอพูดถึงแนวทางความคิดที่ดูแปลกใหม่แต่ว่าเข้าถึงเนี่ยแน่นอนว่าก่อพูดถึง4ตัวท้ายก่อนนะครับ4ตัวท้ายถ้าใครมีเลขกลุ่มนี้นะ คนลงท้ายเลข2นะครับเป็นธาตุดินเนาะจุดเด่นนะครับอยู่ที่เป็นคนที่ใจเย็นนะครับอ่อนโยนเข้าอกเข้าใจ เขาเรียกว่า เวลาคิดเวลาอะไรเนี่ยมักจะ ทำความเข้าใจกับคนอื่นความรู้สึกของคนก่อนเสมอ อาจจะบอกว่าเป็นคนใจดีเลยไหม คือถ้าเป็นคนดีผมเชื่อว่าจะเป็นคนใจดีแต่ถ้าเป็นคนไม่ดีผมเชื่อว่าเขาจะเป็นคนที่เหมือนกับรอจังหวะ ทำให้เราตายใจ นึกภาพออกใช่ไหมก็มีความหัวหมออยู่หน่อยๆนะ ถ้ามองในมุมนี้ นะครับ แต่ว่าข้อด้อยที่กลุ่มนี้เป็นไอ้ที่เลขตัวตนที่เลข2เป็นก็คือเวลาที่เขาเปิดใจหรือว่าเปิดใจให้ใครเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเปิดหมด แต่ว่าต้องเปิดก่อนนะอย่างเช่น สมมติบางคนถามว่าคนเลข2นี่ใจอ่อนหรือจะอะไรกับใครไหมคือถ้าไม่รู้จักกันเนี่ยผ่านแต่ถ้ารู้จักกันเมื่อไหร่ แบบถ้าเสียไม่ได้นะก็คือคนในครอบครัว พ่อแม่พี่น้องอะไรพวกนี้ที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขอันนี้เสียไม่ได้อันนี้ จะยอมอยู่ แต่ถ้าเป็นคนไม่รู้จักกันเนี่ยไม่ยอม แบบใจแข็งพอสมควรให้เรานึกถึงเลข2นี่สำหรับผมมองเป็นเพศแม่ด้วยนะดาวจันทร์นะ คิดดูว่าแม่เขาดูแลใคร ถ้าเขามีลูกเขาต้องเอาลูกเขาก่อน ชาวบ้านตาสีตาสาไม่ใช่ลูกเขาอ่ะเขาไม่สนใจอยู่แล้ว นึกภาพออกใช่ไหมครับประมาณนั้นประมาณนั้นเพราะฉะนั้นถ้าใครกลัวว่ามีเลข2นี่จะใจดีใครมาพูดก็ดีหมดไม่ใช่ คุณจะใจดีหรือว่าคุณจะเอาใจใส่ความรู้สึกของคน รอบข้างเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่คุณรู้จัก มักคุ้นอะไรพวกนี้ มาก่อนส่วนคนที่แบบใครก็ได้นะไม่ใช่สำหรับผมมองไม่ใช่ เขาถ้าเกิดสำหรับในกรณีที่เขาจะออกแนวคิดหรือความคิดอะไรที่มันจะต้องไปถึงผู้คนอะไรพวกเนี้ย เขาจะมองภาพรวม นะครับแต่ก็ไม่ได้บอกแคร์ทุกคนอะไรเงี้ยแต่คือที่แคร์นี่คือมองภาพรวมว่าสมมุติว่าฉันจะทำขนมเนี่ยขายเนี่ย ขนมเนี่ยมันจะแบบคนส่วนใหญ่เขากินยังไงชอบรสชาติแบบไหนความหวานมันประมาณไหนนึกภาพออกใช่ไหมครับเขาจะมองแบบนั้นแต่ไม่ได้ไปมองไปลึกว่าคนที่เข้ามาปุ๊บจะต้องเป็นคนยังไงใจดีตลอดอะไรไม่ใช่อย่างนั้น นะครับประมาณนี้สำหรับตัวตนก็ที่ต้องระวังคือคนใกล้ชิดนั่นแหละ ส่วนคนที่เป็นเลข2จะใจดีก็ใจดีคนใกล้ชิดเนี่ยต้องระวังนะครับตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลข6ครับแนวคิดเป็นคนสบายๆนะมองโลกในแง่ดีมีจินตนาการสูงนะครับแต่ว่ามีจุดด้อยสำหรับเลข6ก็คือเขาจะคิดแบบไปเรื่อยไปเรื่อยความเนี้ยบางทีก็มองออกเป็นแบบเพ้อฝันไปเลยก็มีแต่ ความเพ้อฝันของคน62เนี่ยเพราะว่ามันจะดีตรงที่ว่า1เวลาเขาคิดเขาจินตนาการอะไรเนี่ยมันจะไปเข้าถึงใจคน เพราะฉะนั้นคนที่เป็น62ท้ายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถึงเข้าจิตใจคนได้อย่าง เรียกว่าผมมองว่าเข้าจิตใจคนได้อย่างเข้าถึงจริงๆเข้าถึงจิตใจคนจริงๆแบบมันดูแบบโอ้เวลาอันนี้ผมว่าส่วนหนึ่งไม่ได้ไปอยู่ตรงกลางหรือวิธีการพูดนะถ้า62นี่อยู่ท้ายเนี่ย คำทำนายที่เกี่ยวกับการแบบเข้าอกเข้าใจคนเนี่ย มันมาจากตรงนี้แหละ เขาเป็นคนที่เข้าใจคนได้อย่างละเมียดละไมอ่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเปิดใจนะเปิดใจแล้วนั่งฟังกันอะไรพวกนี้รู้จักกันมานั่งฟังกันอะไรเงี้ย62เนี่ยถือว่าเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็มองว่าจะต้องทำอะไรยังไงอยู่บ้าง ถ้าเป็นคนดีๆเนี่ย62ถือว่าเป็นผู้รับฟังที่ดี ให้คำปรึกษาที่ดีแต่ถ้านะเป็นคนไม่ดีสมมติว่า62เป็นคนไม่ดีนะ ให้ระวังเขาจะหลอกให้เราตายใจ <laughs> เนี่ยอาการเดียวกันแต่คนดีกับไม่ดีนะ คนดีกับไม่ดีอาการเดียวกัน นะครับแต่แบ่งเป็นคนดีไม่ดีเนี่ยเราจะมองภาพออกง่ายนะครับตำแหน่งต่อมานะครับเวลาที่เขาเป็นคนคิดเข้าใจในสิ่งที่จะอธิบายสิ่งที่ทำอะไรเนี่ยเขาทำมันอยู่เรื่อยๆทำให้คนเลขเนี่ยทำอะไรล้วนแต่แล้วแต่แบบเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์และก็เข้าใจทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้างได้ดี จินตนาการเขาดีถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่ ต้องทำอะไรที่มันหนักหนาสาหัสหรือต้องแบกภาระอะไรที่มันดูหนักเกินไปเนี่ยคนเนี้ยอยู่ได้ยาวๆอยู่ที่ไหนก็ได้เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจในสถานคือปรับตัวได้อะนะครับปรับตัวได้ในทุกสถานที่แต่ในสถานที่นั้นอ่ะเขาพยายามอยู่ในที่ที่ของตัวเองดีที่สุด สบายใจที่สุดประมาณนั้นนะครับแต่ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของงานที่มันยิ่งใหญ่มากๆหรือสิ่งที่ทำหรือภาระหน้าที่มันเยอะๆยิ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในกลุ่มญาติพี่น้องนะที่แบบว่าเป็นคนที่แบบบางคนนี่เป็นลูกคนจีนนะอยู่ด้วยกันเยอะๆแล้วคุณมีเลขเนี่ย แน่นอนมันโดนบังคับไปด้วย Impact ของเครือญาติเนาะคุณก็ต้องแบกความรู้สึกของคนอื่นมาทั้งหมดน่ะนึกออกไหมมันก็จะแบบเอ้ย อากงเอายังไงอาม่าเอายังไงอาอี้เอายังไงอย่างเนี้ยลูกหลานจะคิดยังไงอะไรเงี้ยมันจะมีประมาณอาจจะมีเรื่องปวดหัวหน่อย <laughs> นี่มองในมุมอีกมุมหนึ่งนะก็ลองพิจารณาดูว่าเฮ้ยเราอยู่จังหวะเฟสไหนที่มันจะพอได้หรือพอไม่ได้อะไรเงี้ยก็ว่ากันไป แต่ทีเด็ดของกลุ่มนี้ มันมาอยู่ที่วิธีการทำงานเป็นเลข9เขาพลิกแพลงนอกจากถ้าเกิดมองในมุมนี้นะนอกจากจะเขาเข้าใจคนทั่วไปแล้วก็ทำมันอยู่เรื่อยๆแล้วเนี่ย เขายังสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ในลักษณะของเวลาเจออุปสรรคปัญหา ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆแปลงให้มันออกมาได้ให้งานออกมาดีให้คนรู้สึกว่าโอเคคุณรับภาระนี้ได้นะคุณทำได้นู่นนี่นั่นนะครับ สำหรับผมผมมองว่า ถึงมันเป็นที่มาของที่ผมบอกว่า วิธีการของเขาอ่ะพอเวลาคนที่จะรู้สึกเหมือนเราแบบเวลาคนที่รู้สึกว่าเอ้ยทำอะไรสักอย่างเนี่ย แบบเข้าถึงก็จริงแต่แบบถ้ามันแบบเข้าถึงยากๆอย่างเงี้ย คุณจะหาวิธีใหม่ๆมาอย่างเช่นวิธีเราพูดสมมุติว่า เราพูดกับคนเนี้ย ไม่ได้ละครั้งแรกรู้สึกว่าเอ้ยเขาต่อต้านเรื่องนี้คุณจะหาวิธีใหม่ๆเพื่อให้คุณคุยกับเขาได้ เก่งถือว่าเก่งนะครับในวิธีการที่สามารถเข้าหาปัญหาที่รู้สึกว่าเอ้ยมันจะต้องแก้หรือว่ามันต้องรับผิดชอบแล้วล่ะตรงเนี้ย คุณพลิกแพลงสถานการณ์ได้ดี เข้าใจในบริบทของคนที่เขาทำหรือเข้าใจในบริบทของปัญหาที่เจอได้เก่ง นะครับ สิ่งที่ต้องระวังกลุ่มนี้ก็แน่นอนว่าอย่าไปเปิดใจ เอาตัวเองไปแทน ความรู้สึกเขาแค่เข้าใจก็พอเพราะคุณมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนวิธีการต่างๆที่คุณจะทำงานได้อยู่แล้ว นะครับแต่จริงๆลูกศิษย์ขอมาเนี่ยมันจะอยู่แถวๆกลางๆนะครับก็ถ้าเกิดว่าแถวนี้กลางๆถ้าพูดถึงงานที่เหมาะกับกลุ่มนี้คือ งานบริการหรืองานที่เข้าถึงผู้คนงานบริการได้ทุกอย่างในความสวยความงาม การที่ทำอะไรให้คนรู้สึกสนใจอ่ะทำได้หมดนะครับกลุ่มนี้ได้แต่ตรงหน่อยตรงแนวหน่อยนะ นี่คือด้านหลังส่วนด้านหน้าโอ้โหถ้ายิ่งอยู่หลังแบบ08 06 09แล้วตามด้วย9662เนี่ยแต่งตัวดีสวยดูดีดูอ่อนโยนมีความแปลกใหม่ น่าสนใจสายแฟชั่น โอ้นี่เลขสายเสน่ห์เลย ก็ถือว่าผมให้เชิงบวกแล้วกันถ้าอยู่เล่นหน้าเลยใครก็ได้ครับแต่บางคนน่ะชอบคิดว่าไอ้9666เนี่ยจะต้องกินเก่งจะต้องอะไรเก่งใช่ไหมสำหรับผมผมมองว่า เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักสุขภาพพอสมควรเลยนะ ถึงจะกินอันนี้มันอยู่ด้านหน้าจะไม่ได้เกี่ยวกับ พฤติกรรมการกินเท่าไหร่ถ้าอยู่ท้ายๆเนี่ยจะใช่แต่ถ้าอยู่หน้าๆสมมติว่าพูดถึง4ตัวหน้านะ ผมว่าดูดีเลยแหละแต่งตัวดีหุ่นดีเลยแหละ หุ่นดีสะโอดสะองถ้าเป็นผู้ชายก็โหแบบออกทรงดารามีออร่าเลย ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นเลขสายเสน่ห์ที่อยู่ข้างหน้าถือว่าโอเคนะครับนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเนาะส่วนต่อไปเรื่องการเงินครับหาเก่งมาก เต็ม10ให้10อ่ะ เป็นเงินที่จับต้องได้ด้วยนะครับ หาเก่งมากเต็ม10ให้10ส่วนวิธีบริหารจัดการอันนี้ อาจจะไม่เด่นเท่าไหร่เพราะว่าติดใช้เงินนิดนึงมีทั้ง69แล้วก็66จะดีหน่อยก็62ที่จะใช้อะไรก็มักจะ มานั่งนึกนิดนึงว่ามันได้ไหมจะต้องใช้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบริหารจัดการผมให้เต็ม10ให้สัก7 7.5 แล้วกันเต็มที่ <laughs> พอมารวมกับวิธีการหาก็เต็มที่ผมให้สัก 8.5 นะครับไม่ถึง 9 นะ เพราะว่าใจเก่งพอสมควรนะครับภาพรวมก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของการเงิน เนาะอ่ะสุดท้ายเรื่องของความรัก เสน่ห์ดึงดูดเอาอกเอาใจดีถ้าเป็นคนดีๆนะโอ้เลขเนี้ย มาเถอะ ความรักเต็ม10ผมให้9เลยผมชอบ <laughs> บุคลิกแบบนี้นะท่าทางแบบนี้นะ ดูดีแบบนี้นะแถมพูดจาอะไรก็ภาษาดอกไม้อ่ะ ใครก็ชอบทั้งนั้นแหละเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที่พักใจของคนรักได้เป็นอย่างดีนะครับแต่อาจจะมีอาการเหวี่ยงๆบ้างเวลาที่ช่วงที่อารมณ์แปรปรวนในนี้ถ้าคุมได้ก็จบนะแต่ถ้าคุมไม่ได้ก็อาจจะมีพ่อแง่แม่งอนบ้างแต่ไม่รุนแรงนะไม่รุนแรงไม่รุนแรงถือว่าก็ปกติงอนปกตินะครับทั้งชายทั้งหญิง ถือว่าชอบครับความรักเนี่ยผมชอบเลยกลุ่มเนี้ยจัดไปนะครับโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันเนาะน่าจะตอบโจทย์นะครับลูกศิษย์ที่ขอมาไม่มากก็น้อยหรือว่าถ้ามีข้อสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถ เอามาสอบถามได้ว่าโอเคมันขยายความยังไงไปอยู่ยังไงเหมาะกับอะไรยังไงเนี่ยมาสอบถามหลังไมค์ได้นะครับขอเสริมนิดนึงขอแถมนิดนึง ช่วงหลังๆเนี่ยพอมีคนเริ่มติดตามเยอะขึ้นเนี่ยผมมองว่าบางคนอ่ะก็ถามแบบมันจะเป็นเชิงลึกนะครับ ถามว่าถามได้ไหมถามได้นะครับแต่ผมเข้าใจนะเวลาที่เราเจาะไปทีละเรื่องทีเรื่องทีเรื่องเนี่ยยิ่งเจาะคุณยิ่งสนุก เพราะถ้ามันยิ่งสนุกเนี่ยผมแนะนำว่าคุณต้องมาเรียนครับ <laughs> เอาแค่คำทำนายอย่างเดียวผมว่าโอเคมันยังพอตอบได้เพราะมันหลายคนเนาะเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ยแค่พิมพ์ทำนายว่าประมาณนี้ออกประมาณไหนโอเคจบแค่นั้นเลขนี้เป็นยังไงประมาณไหนก็จบแต่เมื่อไหร่ที่ผมสังเกตเวลาใครที่เริ่มสนุกเวลามาถามคุยแล้วมันได้เร็วดีอะไรเงี้ยเริ่มสนุกคำถามมันจะเริ่มยากไงพอคำถามเริ่มยากผมแนะนำว่าต้องเรียนนะครับ <laughs> ต้องมาศึกษาจริงจังไม่งั้นมันจะไปเรื่อยอ่ะ ไม่งั้นผมจะมานั่งรีวิวทำไมว่ามันเป็นเพราะลูกศิษย์ถามไง ห้องรีวิว4ตัวนี่เกิดจากลูกศิษย์นะไม่ได้เกิดจากว่าอยากจะทำ YouTube แต่แรกนะ เกิดจากลูกศิษย์ว่าครูถ้ามันเรียงแบบเนี้ยแต่ที่โรงเรียนก็ยังไม่เข้าใจอยากให้ครูอธิบายให้ฟัง แล้วมันมีเป็นหมื่น แต่ผมก็ทำเฉพาะที่ขอมานั่นแหละ นะครับเพราะนั้นเข้าใจนะครับพอเราจะถามถ้าถามลึกเนี่ยผมแนะนำให้มาเรียนผมเปิดเรื่อยๆแหละปีนึงก็ครั้งสองครั้งนะแต่บางทีก็อยากจะเปลี่ยนแนวแล้วจะเปิดปีละครั้งแต่ว่าที่มาเรียนเนี่ยมันจะมีออนไลน์ไงพอมีออนไลน์ปุ๊บเราก็ สามารถเรียนกลับย้อนหลังได้ยังไง คุยแชทดีกว่าหรือว่าโทรถามก็ได้ว่ามันเวลาเรียนเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่สอบถามเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ